สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Rider Krub ช่องที่รวมเรื่องราวยานยนต์ทั้ง สอง ล้อและ สี่ ล้อ ที่จะพาคุณไปลุยทุกรุ่นลองทุกแบบและเจาะลึกทุกคันไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด มอเตอร์ไซค์ที่น่าจับตาหรือรถคลาสสิกในตำนาน ถ้าคุณชอบความเร็วเสียงเครื่องและเทคโนโลยียานยนต์ต้องไม่พลาดกดติดตามเราไว้เลยนะครับ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์อเนกประสงค์ SUV ที่ครองใจคนไทยและชาวโลกมาอย่างยาวนาน กับการกลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ที่น่าตื่นตะลึงของ Ford Everest ปี สองพันยี่สิบหก ฟอร์ดเอเวอเรสต์ สองพันยี่สิบหก เปิดตัวอย่างเป็นทางการในปีนี้ โดยมาพร้อมการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายใน พร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ยกระดับมาตรฐานของรถ SUV ขนาดกลางให้ไปไกลกว่าเดิมไม่ใช่แค่ความบึกบึนหรือขับลุยได้เท่านั้นแต่ยังเพิ่มความสะดวกสบาย ความหรูหราและความปลอดภัยในทุกเส้นทาง มองจากภายนอก Ford Everest สองพันยี่สิบหก มีดีไซน์ที่แข็งแกร่งมากขึ้นด้วยเส้นสายตัวถังที่ชัดเจนกระจังหน้าแบบใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจจาก Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้ความรู้สึกแข็งแรงและล้ำสมัยในเวลาเดียวกัน ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ที่สว่างคมชัดและ Daytime Running Light ทรง C-shape อันเป็นเอกลักษณ์ที่ดูดุดันล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่เพิ่มความสปอร์ตและภูมิฐาน ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีมิติยกสูงขึ้นเล็กน้อย สะท้อนภาพลักษณ์ของรถสายลุยตัวจริง เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร สิ่งที่ทุกคนจะสัมผัสได้ทันทีคือความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยภายใน Ford Everest สองพันยี่สิบหก เบาะหนังแท้เดินตะเข็บแบบใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียม จอแสดงผลกลางขนาด สิบสามจุดสอง นิ้วแนวตั้งรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอเรือนไมล์แบบ Full Digital ขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วที่แสดงข้อมูลได้อย่างละเอียด แผงคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ใช้งานง่ายพร้อมปุ่มสั่งงานที่ออกแบบให้ดูเรียบหรู พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านดีไซน์ใหม่ จับกระชับมือพร้อมระบบควบคุมเสียงและ Cruise Control แบบ Adaptive ตัวรถยังมีระบบเกียร์ไฟฟ้าแบบ Electronic Shifter ที่ช่วยให้คอนโซลดูโล่งและล้ำยุคยิ่งขึ้น ในด้านขุมพลัง Ford Everest สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกเครื่องยนต์ให้เลือกหลากหลาย เริ่มจากเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ซึ่งให้กำลังแรงม้าสูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดแบบเดียวกับใน Ford Ranger Raptor ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ฉับไว รวมถึงประหยัดน้ำมันได้ดีกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชันเครื่องยนต์ วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบสำหรับตลาดต่างประเทศซึ่งมอบพละกำลังมหาศาลถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความแรงเป็นพิเศษ ซึ่งในประเทศไทยอาจมีเข้ามาในภายหลังหากมีกระแสตอบรับดี Ford Everest สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง หก รูปแบบไม่ว่าจะเป็น Normal Eco Town Hall Slippery Mud Roots และ Sand เพื่อให้เหมาะสมกับทุกสภาพถนน และยังมาพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในเส้นทางออฟโรดที่สมบุกสมบัน ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกระหนก สอง ชั้น พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบคอยล์สปริง พร้อมระบบวัดลิงก์ Watt Linkage ช่วยให้การทรงตัวดีขึ้นในทางตรง และให้ความนุ่มนวลเวลาโดยสารด้านหลัง Ford Everest สองพันยี่สิบหก ยังโดดเด่นในด้านระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดบอด ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับวัตถุด้านหลังขณะถอย และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ภาพคมชัดระดับ เอช ดี ที่น่าสนใจคือระบบช่วยถอยพ่วง Trailer Reverse Guidance ที่ใช้กล้องและเซ็นเซอร์ช่วยแนะนำเส้นทางถอยขณะลากพ่วง ทำให้การถอยพ่วงกลายเป็นเรื่องง่ายแม้สำหรับมือใหม่ และยังมีระบบ Pro Trailer Backup Assist ที่สามารถควบคุมการถอยพ่วงได้จากปุ่มหมุนที่แผงคอนโซล สำหรับเรื่องความสะดวกสบายภายใน Ford Everest สองพันยี่สิบหก มีระบบแอร์อัตโนมัติแบบไตรโซนแยกปรับอุณหภูมิได้ สาม ตำแหน่งเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทางพร้อมระบบจดจำตำแหน่งเบาะแถว สอง พับแยก หกสิบต่อสี่สิบ และเบาะแถว สาม พับไฟฟ้า ห้าสิบต่อห้าสิบ เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานพื้นที่สัมภาระ ระบบความบันเทิงมาพร้อมลำโพง Bang and Olufsen สิบสอง ตัวให้เสียงที่คมชัดมีซับวูเฟอร์ในตัวและระบบ Active Noise Cancellation ตัดเสียงรบกวนจากภายนอก ทำให้การเดินทางเงียบและนุ่มนวลยิ่งขึ้น เรื่องราคาก็ถือว่าน่าสนใจ Ford Everest สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาที่หลากหลายตามรุ่นย่อย โดยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น Ambiente และไล่ไปจนถึงรุ่นไทเทเนียมบวก ซี ดับเบิลยู ดี ที่ราคาประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากกับเทคโนโลยีและความหรูหราที่ได้รับ หากเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Fortuner หรือ Isuzu เอ็ม ยู เอ็กซ์ แล้ว Ford Everest สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยี การขับขี่และความรู้สึกหรูหราที่ไม่แพ้รถ SUV ระดับพรีเมียม สำหรับใครที่มองหารถครอบครัวที่ขับดี ลุยได้เท่และปลอดภัย Ford Everest สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเพราะไม่เพียงแค่ตอบโจทย์ในเมือง แต่ยังพร้อมออกผจญภัยในทุกเส้นทาง ทั้งหมดนี้คือการเจาะลึก Ford Everest สองพันยี่สิบหก จาก Rider Krub ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมหากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Rider Krub ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปพบกับยานยนต์รุ่นใหม่อีกมากมายที่น่าตื่นเต้นแน่นอนครับ